Oh, baby, is the game over?
ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Untrick นะครับวันนี้ก็เป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลยนะครับผมก็คือเซิร์ฟ ROV Beta เวียดนามเนี่ยนะครับผมมึงก็จะตีกูจังเลยเฮ้ยโอ้โห ROV เซิร์ฟเบต้าเวียดนามเนี่ยนะครับผมได้เอาตัวละครใหม่เข้ามาแล้วนะครับคาดว่าน่าจะเข้าไทยเอ่อสักเร็วๆนี้นะครับอาจจะเดือนหน้าไม่ก็เดือนถัดไปอีกนะครับผมชื่อตัวนี้ชื่อว่าเอ่อ Aya ตัวอะไรวะเนี่ยจะเข้าไทยแล้วมันจะชื่ออะไรนะแต่ในนี้มันชื่อไอไอ Aya นะครับผมแต่แต่ผมจะอ่านว่า Aya น้อง Aya ละกันนะครับผมชื่อดูฟุ้งฟิ้งน่ารักเหมาะกับตัวดีนะครับผมดูนี่ฮะคือตัวมันเอ่อปุกปิกชิปจากที่ผมได้ลองมาเล่นตะกี้นะครับผมไม่ได้ลองเล่นหรอกก็คือเข้ามาโหมดทดลองนี่แหละนะครับ skill หนึ่งนะครับผมเป็นการแบบว่าเอ่อทำให้ศัตรู slow ครับผมอ่าศัตรู slow ยังไงดูนะฮะ ริงอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิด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 ไอ้นี้ให้ดูดีกว่าเปิดไอ้นี้อ่ามันจะได้เห็นภาพชัดนะครับผมโอเคมันจะทำให้ศัตรู slow ครับผมเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นวงอย่างนี้ไหมฟึบมันก็จะ slow ฟึมเห็นไหมฮะมันจะแบบ slow ตรงจุดที่เราเอ่อปาไปพอดีถ้าเราปาโดนนะเออถ้าเราปาโดนจะทำให้ศัตรู slow นะครับผมโอ้ยเฮ้ยไปไหนนี่ slow ฮะเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะศัตรูจะ slow ประมาณเอ่อ ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับผมอ่าส่วนอ่า skill สองเนี่ยรู้สึกเหมือนจะต้องใช้กับเพื่อนนะครับผมแต่ว่าผมจะมาลอง skill หนึ่งกับ ulti ให้ดูก่อนเนาะเออโอเค skill หนึ่งก็ปกติครับนี่ฮะ slow ปกติเลยเนาะเนี่ยเนี่ย slow ปกตินะครับมาดู ulti ครับผมนี่คือ signature ของตัวนี้เลยนะคล้ายๆ ulti ของมีน่าเลยครับก็คือการใบ้นะครับแต่การใบ้ของเจ้า Aya ตัวนี้นะครับผมจะเป็นการใบ้แบบพิเศษก็คือใบ้ให้เป็นเห็ดนะครับผมก็คือจะเป็นการแบบว่าทำให้ตัวละครที่โดนวง ulti เราอะกลายเป็นเห็ดแล้วก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยประมาณจะไม่ได้ว่ากี่วินะครับอาจจะ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง วินะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะอ่ะนี่ฮะตัวกด ulti นะฟึมเห็นไหมมันจะเป็นเห็นไหมฮะมันจะกลายเป็นเอ่ออะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> อะไรเป็นเห็ดแล้วกันนะครับผมเหมือนเห็ดคล้ายๆเห็ดนะฮะอ่าประมาณนี้นะนี่เห็นไหมแล้ว cooldown เร็วมากนะครับผมก็คือออกของเต็มเนาะออกของเต็มถ้าเกิดออกของไม่เต็มก็อาจจะ cooldown สักยี่สิบวิอ่ะประมาณนี้อ่ะนี่ฮะประมาณนี้นะนี่เห็นไหมจะกลายเป็นเห็ดนะครับเป็นการใบ้นะครับแต่ก็ไม่ได้นานมากนะครับผมอ่าเป็นการ skill หนึ่งเป็นการ slow motion นะครับถ้าเกิดโดนวงของเราเนาะเออเดี๋ยวถอยถอยมาก่อนมันเกี่ยวนี่ประมาณนี้อ่ามันจะ slow motion นะครับอ่า โอเค แล้ว skill สองเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปเอ่อเข้าไปในโหมดทดลองกับ bot นะครับ ให้เราให้ให้มีทีมฝั่งเราด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ต้องใช้ skill สองนี่รู้สึกเหมือนจะต้องใช้กับเพื่อนนะครับ อ่า ulti ก็นี่ครับ โดนวงปุ๊บใจเป็นเห็ดนะฮะ <laughs> น่ารักมากเลยนะ เออ เป็นตัวที่แบบเออดูแบบนี่ดีอะโอเคครับผม เดี๋ยวลองไปเอ่อเล่นในโหมดอ่า bot เลยครับผม ว้าว
Get ready. Minions will be deployed in five seconds. Prepare to engage.
สวยงามมากเลยครับพี่ เดี๋ยวผมจะลองอัพ skill เอ่อสองมาก็ดูก่อนนะครับ อ๋อ เนี่ยครับ เป็นการ เป็นการแบบว่าสิงเพื่อนนะครับผม โอเคครับผมสำหรับ skill สองของเอ่อเจ้าตัว Aya นี่นะครับ เป็นการสิงเพื่อนนะครับ อ่า เห็นไหมฮะ แล้วจะมีเกราะเกิดขึ้นให้นะครับผม ก็คือแบบว่าแบบสิงอะสิงเลยอะเออ นะ <laughs> ก็คือจะไม่ออกใช่ไหม <laughs> โอเคนะครับ ก็คือถ้าจะกดออกก็คือกดตรงคล้ายๆข้างๆกับเอ่อ recovery นะฮะ โอเค นี่ตรงนี้ฮะ ฟึบ เห็นไหม มันก็จะเป็นการออกนะครับผม เหมือนเป็นการแบบว่ารวมร่างกับเพื่อนนะครับผม ประมาณนี้เนาะ เออ เลือก เลือกสามารถเลือกได้นะว่าจะรวมร่างกับใครนะครับ พอรวมแล้วเนี่ย จะทำให้เพื่อนคนนั้นเนี่ยได้เกราะนะครับนี่ฮะ อ่า เหมือนแบบ เหมือนเราเป็นแบบผู้ควบคุมอ่ะ เออ นี่ฮะ แล้วเราก็สามารถใช้ skill หนึ่ง แล้วก็สามารถใช้ ulti ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าเลเวลยังไม่ถึงนะตอนนี้ เออ เห็นไหม คือเราปกติเลยนะ เนี่ย เห็นไหม เราก็อยู่อย่างนั้นเลยอ่ะ เนี่ย เราก็อยู่อย่างนี้ได้ตลอดเลยอ่ะ เห็นไหม เออ ยกเว้นเพื่อนจะตายอย่างนี้ <laughs> โอเค เราก็จะออกอย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นแบบวงปกติเลยนะครับผม อ่า เป็นอย่างนี้เลย ตูม ตูมตามอย่างนี้เลยนะครับผม โอเคครับผม สำหรับ เอ่อ จากการไปฟาร์มมาแล้วเวลสี่นะครับผม โอเคนะครับ อ่า skill สองของ Aya ตัวนี้นะครับผมก็คือการขึ้นเพื่อนหรือเสียง เสียงอะไรล่ะ สิงเพื่อนนะครับผมก็อย่างนี้นะ กด skill สองปุ๊บ ฟึบ เห็นไหมฮะ แล้วเพื่อนจะได้เกราะนะครับจำนวนหนึ่งนะครับ แล้ว skill หนึ่งเนี่ยรู้สึกเหมือนจะแรงขึ้นนะครับ แต่ที่พิเศษกว่านั้นครับผม คือปกติเนี่ย ulti ที่เราได้เห็นตอนต้นคลิปตอนที่เราเรายังไม่ได้สิงเพื่อนอะเห็นจำได้ไหมครับ ulti วงมันแคบมาก เหมือนเห็ดคล้ายๆเห็ดนะฮะ อ่า ประมาณนี้นะ นี่ เห็นไหม แต่ดูครับ เวลาเราสิงเพื่อนดูวงตินะ โอ้โห คือแบบ ได้ทั้ง map อะ <laughs> ได้ทั้ง map ได้ทั้ง map อะจริงๆ เออ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวผมกดให้ดูนะ เนี่ย ตรงนี้ก็ถึงนะครับผมเนี่ย คือแบบเป็นเห็ด เนี่ย คือคือถึงอะจริงๆ ก็มี skill หนึ่ง ulti เนาะที่รู้สึกเหมือน skill หนึ่งจะแรงขึ้น ส่วนเอ่อ ultimate ตัวนี้นะครับผม จะจะแบบว่ากว้างขึ้นนะครับผมกว้างขึ้นมากด้วยนะครับ กว้างขึ้นแบบโอ้โหไกลมากนะครับผม ซึ่งก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าโคตรดีครับผมถ้าเอามาเป็น support นะครับ เอาไปใช้ combo กับตัวต่างๆที่มันเร็วๆเนาะเช่นแบบว่าตัวที่แบบว่าเข้า fight ได้ดีอย่างเงี้ยก็สามารถกด ulti พร้อมกับตัวนี้ได้นะครับผมก็บอกเลยเลยว่าอื้อหือยังไงก็ไม่รอดอ่ะจริงๆเออยกเว้นแบบว่าผมไม่รู้ว่าล้างมันช่วยได้หรือเปล่าแค่นั้นเองเนาะเออนี่ฮะเออถือว่าเป็นอีกตัวที่แจ่มมากๆนะครับผมโอ้ยถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เอ่อเรียกได้ว่าดีมากๆเลยนะครับผมเนี่ยโหมดกลางคืนครับผมสำหรับเอ่อใครที่ไม่รู้นะครับ map ใหม่เนี่ยมีกลางคืนกลางวันด้วยนะ โคตรสวยนะครับผมโอเคครับผมสำหรับ passive ของเจ้าตัวนี้นะครับผมก็คือการเป็นกระรอกตัวน้อยๆวิ่งตะเล่นตะเล่นนะครับผมเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับว่าจะเป็นกระรอกได้ยังไงก็คือ passive ข้างล่างนะครับสามารถ cooldown ได้นะครับผมก็คือก็คือ passive เนี้ยมี cooldown นะครับผมก็นานๆทีมานะครับผมโอเคนะครับการที่จะเป็นกระรอกนะครับเลือดเราต้องน้อยๆก่อนนะครับผมดูนะฮะเอาเฮ้ยแหลกๆเอ้าไอโอเคครับผมเอ่อตาตะกี้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม <laughs> โอเคครับผมก็สำหรับ passive ของเจ้าตัวน้อยตัวนี้นะครับของ Aya ตัวนี้นะครับผมก็คือการเป็นกระรอกตัวน้อยๆนะครับผมอ่าเป็นกระรอกยังไงครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับก็คือเลือดเลือดก็มาเลือดเรานะครับจะต้องอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้เนาะเออเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับนี่ฮะเดี๋ยวรอรอปฏิก่อนแตะแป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 ะเห็นไหมฮะแล้วเราจะเป็นอมตะครับผมอ่าก็คือสมมุติแบบโอ้โหเรามี passive นี้ใช่ไหมเราวิ่งเข้าไปดุมดุมดุมเจอดักเงี้ยปุ๊บใช่ไหมพอโดนดักปุ๊บอ้าวเราไม่มี skill ออกแล้วเราจะกลายเป็นกระรอกนะครับถ้าเรามี passive เราก็จะกลายเป็นอมตะนะครับผมแล้วสามารถให้เพื่อนมาช่วยได้นะครับแล้วเราจะรอดจากวง fight นะครับผมซึ่งเป็นข้อที่โคตรโกงเลยนะครับผมแต่ว่าการ cooldown ทีนึงเนี่ยโอ้ค่อนข้างที่จะนานเลยเนาะเห็นไหมฮะเนี่ยรูปหมาป่าเทาๆนะครับผมโอเคนะครับผมก็น่าจะได้เห็นไปแล้วนะครับสำหรับทุก skill ของ Aya นะครับผมโอเคสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารหรือคลิปใหม่ๆแบบนี้นะครับผมอยากให้ทำอะไรนะครับผมคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมขอบคุณครับอะเจออะเจออะเจอเออ skill สองมันขี่ creep ไม่ได้นะเออถ้าขี่ได้ก็โกงอ่ะ